วันนี้เรามาทานอาหารมังสวิรัติกันค่ะ ที่ร้านคุณเชิญสาขางามวงวาน ที่นี่มีบุฟเฟ่มังสวิรัตินะคะ ราคาหัวละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท รายอาหารหลักๆ ส่วนใหญ่จะเป็นสลัดค่ะ ที่นี่มีน้ำสลัดให้ทาน สาม อย่าง คือน้ำสลัดญี่ปุ่น สลัดแขก แล้วก็น้ำสลัดฟักทองค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำดื่มให้บริการฟรี นี่คือน้ำหมักผลไม้นะคะ ในส่วนของอาหารขนมก็มีมันต้มขิง มีรายบุฟเฟ่อาหารที่เป็นขนมจีน ได้แก่ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วใครที่ชอบทานข้าวซอยที่นี่ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ข้าวซอยที่นี่อร่อยมากๆ นี่ค่ะหน้าตาของข้าวซอย น่าทานมากๆเลย นอกจากผักแล้วยังมีเมนูอื่นๆได้แก่ ยำส้มโอ แกงคั่วผักบุ้ง ตุ๋นกะหล่ำปี ผักชุบแป้งทอด ผัดเต้าหู้ ผัดมะเขือยาว ข้าวผัดธัญพืช มิโซะซุป กลับมาที่ร้านของบุฟเฟ่ผัก มีผักหลากหลายชนิดหลายสี น่าทานมาก คุณแม่บ้านบอกว่าเราต้องทานทั้งรากหัวใบและดอก ซึ่งครบจริงๆค่ะ บุฟเฟ่หนึ่งจานที่นี่ได้สารอาหารหลากหลายและวิตามินครบถ้วนมีคุณประโยชน์มากๆ แล้วก็ยังมีน้ำพริกให้บริการได้แก่น้ำพริกไข่ต้มน้ำพริกปลาแห้ง สำหรับเมนูน้ำดื่มมีน้ำสมุนไพรที่ไม่เติมน้ำตาลได้แก่น้ำตะไคร้น้ำใบบัวบก แล้วก็น้ำหมักผลไม้ ซึ่งถ้าใครชอบหวานสามารถเติมน้ำเชื่อมได้ สำหรับลูกค้าที่มาถึงแล้วและไม่ต้องการทานบุฟเฟ่ทางร้านมีบริการอาหารตามสั่ง ซึ่งสามารถเลือกได้ตามเมนู มีอาหารหลากหลาย รับรองว่ารสชาติอร่อยไม่แพ้บุฟเฟ่เลย เพื่อนๆท่านไหนที่ทานอาหารมังสวิรัติอยู่แล้ว หรือว่าอยากจะมาลองทานที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาดค่ะ